เทวดา พร้อมทีมงานบริวารเทวดาน้อยใหญ่มาโปรดมนุษย์แล้วโปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดามาแล้ว สาธุอ้าวเทวดาน้อยใหญ่มาแล้ว ได้มาทำหน้าที่ โปรดวิญญาณโปรดมนุษย์โปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดาจงเจริญ เรียบร้อยอ้าวเข้าไป
ลูกชื่อเสาวกุลเมฆนฤทธิ์เจ้าค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็คือเอ่อ ช่วงหลังๆอะฮะลูกลูกทำให้ลูกไปหมดแล้ว แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมีอาการแปลกๆวันโกนวันพระอะเจ้าค่ะ
เธอ ทำลูกไปเอ่อทำให้ลูกไปกี่คนและกี่วันแล้ว
สี่สิบห้าวันเจ้าค่ะเสร็จไปแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
แล้วก็ทำแม่ให้แม่กำลังจะเสร็จที่อยู่กับพระศรีอาริยาเมตไตรอะค่ะ
แม่ก็เรียนเสร็จ อ่า
ทีนี้ช่วงหลังๆเนี่ยค่ะวันโกนวันพระลูกจะมีอาการแปลกๆก็คือ
อาการอะไรจ๊ะ
อย่างเช่นนอน หลับยากแล้วก็ตื่นทุกชั่วโมง แล้วก็ก็จะแบบเหมือนกับถูกแทงทางซีกเนี้ยค่ะ
ถูกเหล็กแทงเหรอ
ประมาณนั้นค่ะ ตอนแรกก็เป็นซีกนี้ลูกก็ทน
แล้วเจ็บปวดมากไหมตอนที่ถูกอ่ะ
เจ็บค่ะ ก็ทนเอา แล้วก็ตอนหลังก็มาข้างขวาอีก
กี่นาที
เอ่อ หลายนาทีอยู่เจ้าค่ะ แต่โยมทนเอา
ปึ๊บเนี่ยประมาณสักหนึ่งนาทีหรือห้านาที
ไม่ถึงห้าเจ้าค่ะ ประมาณหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีเจ้าค่ะ
หนึ่ง ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็
มันจะตรงโน้นตรงนี้เจ้าค่ะ
แล้วเลื่อนไปเรื่อย
ค่ะ อ่า มันจะอยู่แถวซีกเนี้ยก่อนเจ้าค่ะ แต่ล่าสุดก็คือมาซีกขวา
มาด้านขวาแล้ว
ค่ะ แล้วก็ปวดข้อมากขึ้นเจ้าค่ะ
ปวดข้อข้างในเลยใช่ไหมอ่า
ปวดตามข้อค่ะเพราะลูกเป็น เป็น เป็นโรคพุ่มพวงอะเจ้าค่ะ
โรคพุ่มพวงเหรอ
ค่ะ แต่ตอนทำ ทำให้ลูกก่อนนะเนี่ยมันไม่ปวด
ก่อนนั้นนะไม่ปวดเลย
ทนคือไม่ค่อยปวดเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วสันนิษฐานว่าอะไรเด็กก็ไม่มีแล้ว
ลูกก็เลย ไม่ แล้วก็อีกอย่างมันก่อนลูกเข้า อ่า พบแม่ตุลคาค่ะ ท่านบอกว่าร่างกายลูกอ่ะไม่สะอาดเลย
จ้ะ ไม่สะอาดด้วยเหตุมี
ลูกลูกลูกก็ไม่ได้ถามนะ
คุณไสยเหรอ
แต่ว่าลูกก็มานึกย้อนตัวเองว่าเราเคยโดนคุณใส่สามครั้ง
โดนคุณไสยสามครั้ง
ค่ะ แล้วก็มีฆราวาสเนี่ยเขามาช่วยครั้งแรกด้วยการ อ่า ฝังเข็มทองให้ แต่ฝังตรงไหนลูกจำไม่ได้ ครั้งที่
คนเป็นฆราวาสเหรอ
ค่ะฆราวาส แล้วก็ฆราวาสคนนี้คุณแม่เขาสอน สอนพระที่วัดมหาธาตุเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วก็ครั้งที่สองคืออีกคนหนึ่งฝังเหล็กไหลให้ตรงนี้
เธอมีฝังเข็มฝังเหล็กด้วยใช่ไหมสองอย่างใช่ไหม
เจ้าค่ะ ค่ะ แล้วเคยไปร่วมพิธีสวดผ่านยักษ์ครั้งหนึ่ง
อืม ท่านเทวดา เหล็กไหลและเข็มที่อยู่ในตัว เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยออกอาการเลยแล้วสินะนี่แลมนุษย์นาไม่รู้ตัวหนาแหละท่านแลเหมือนเคยบอกท่านไว้ใช่ไหมเล่าว่าใครเขานั่นแหละนะหากมีเหล็กไหลหรืออะไรคาเข้าไปในตัวหนาแหละท่านแลหากเรานั้นควบคุมไม่ได้ท่านหากเรานั้นศีลธรรมไม่พอหนอหากเรานั้นไม่สวดมนต์ภาวนาพอนั่นแหละหนอจะย้อนเข้าตัวเราแน
ก่ลับเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จะแก้ไขอย่างไรได้เลย
เอาออกไหมเลยล่ะหนาเอาเหล็กไหลออก
เอาออก
ออกยัง
ไหมล่ะครับ
ยังค่ะแต่จะไปเอาออกเจ้าค่ะ
เอาออกได้รู้ตำแหน่งใช่ไหม
รู้ตำแหน่งเจ้าค่ะอยู่ตรงนี้
อ่าก็ไปผ่าออก
แต่เข็มมันไม่รู้
นั่นสินะท่านเอ๋ยเข็มนี้เลยนั่นน่ะสิเจ้าจะทำไงดีแหละสินะเพราะฝังไว้มิดแล้วสิครามันวิ่งไปทั่วหนาตามตัวเลย
เข็มจะเชิญออกทางไหนได้บ้าง เอาบุญออกได้ไหมบุญแลกกันให้เข็มออกไป
บุญต้องมากมายสิท่านเอ๋ยต้องรักษาศีลแปดเลยนั่นแหละนะถ้าเข็มอยู่ในตัวแหละค่ะต้องรักษาศีลแปดหนาตลอดชีวิตแล
โอ้โห ตลอดชีวิตเลย
ทำไงเล่าท่านเอ๋ยก็ตัวเขาเลยเองนั่นนะไปเอามาใส่ตัวเองครับ
ไปเที่ยวเชื่อคนนั้นคนนี้
ใช่ค่ะ
นี่แหละอันไม่รู้แหละท่านเอ๋ยอันมนุษย์เลยนั่นแหละนะอยู่ดีมีกายสังขารก็พอคราเอาอะไรหนามาใส่ตัวให้มัวหมอง
เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนเอาเป็นว่าเอาเหล็กไหลที่ฝังไว้ในตัวที่รู้ตำแหน่งเอาออกให้หมดสิ้น ต้องทำอะไรบ้าง
เอาเหล็กไหลออกนะท่านเอ๋ยภาวนาเลยนั่นแหละนะต้องภาวนาคู่กันนั่นแหละคราทำไปจนตายหนาแหละท่านเอ๋ย
สรุปแล้วถือศีลแปดตลอดทั้งชีวิตเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มีภาระอะไรเปล่า
ยังต้องหาทำมาหากินเจ้าค่ะแต่โยมเป็นล่าม
เธอเป็นล่ามอะไร
งานมา เนี่ยล่ามภาษาอังกฤษเจ้าค่ะ
อังกฤษเหรอ
จ้ะ
ล่ามภาษาอังกฤษครับ
โอ้เมื่อวานนี้ก็ไม่
เมื่อวานนี้ก็ <laughs> ไม่รู้
แล้วไปไหนมาเนี่ยเพิ่งมาวันนี้เหรอ
ไม่ค่ะโยม
แม่ก็จะปฏิบัติอยู่แถวๆนี้ครับ
ค่ะ
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อวานล่ามมันมันก็
โยมเคย โยมเคยใส่ชื่ออาสาสมัครไว้ค่ะ
ไม่ ฟังเองพูดเอง ให้มันเป็นล่ามให้มันมา
เคยใส่ชื่ออาสาสมัคร
เคยใส่ชื่ออาสาสมัครไว้ในเล่มที่พ่อชวนเอาไปลงอ่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เนี่ย ให้ใครไปตามว่าเมื่อวานใครเป็นคนไปตาม
แม่คนหนึ่งมันไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาไปตาม
อ่าเดี๋ยวค่อยพูดกันเอ้ยล่ามเมื่อวานมันคุยกันเองมัน
ไม่รู้เรื่องไงครับเพราะว่าแล้ว
เขาคุยกันเองอะ
หนึ่งคุยกันเองด้วยสองธรรมะแม่เขายังผมมองว่าธรรมะเขายังเขาพูดยังไม่รู้อ่ะเกี่ยวกับพุทธธรรมะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่า บัดนี้ โยมนี้จะต้องเป็นผู้รักษาศีลแปดไปตลอดชีวิตเลยเหรอท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าไม่อยากให้อาการนั้นเลยนั่นแหละนะส่งผลออกการนั่นแหละครับควรทำอย่างที่บอกแหละท่านแล
เป็นล่ามก็เป็นล่ามในชุดนี้ได้ป่ะล่ะ
ได้ค่ะ เอ่อ
ได้ที่หมายถึงข้างนอกด้วยนะ
มันเป็นงานธุรกิจหรือว่าเป็นงานอะไรล่าม
เป็นหลักสูตรฝึกอบรมค่ะ ส่วนใหญ่จัดให้พวกตำรวจเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอะค่ะ
ข้าราชการนะครับ
อ๋ออย่างนี้แต่งชุดนี้ดีแล้วดูศักดิ์สิทธิ์ดี เดี๋ยวไปเปลี่ยน
ได้
อ่างั้นก็นี่คือคำ
ปรับแบบให้ทันสมัยหน่อยได้ไหม
ใช่
แล้วตายไปแล้วจะได้ขอบคุณเทวดาว่าโอ้มันได้เป็น เทพชั้นสูงตามนี้ไม่เสียหายหรอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อยู่นี่อยู่ได้ก็แสดงว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้แล้ว
เจ้าค่ะ
อ้าวมีอะไรจะต้องแก้ไขหรือเปล่าท่านเทวดา
ไม่มีหรอกท่านเอ๋ยทำอย่างที่บอกเลยนั่นแหละนะทำให้ได้เถอะค่ะตัวเจ้านั่นนะก็เบาเลย
นี่ทรมานนะป่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่ทรมานแต่รำคาญ
อ่า มันโยมทนทน ทนทนจนชินแล้วอะเจ้าค่ะ
ทนจนชินแล้ว
ไม่ตอนที่เข็มมันแทงตัวเนี่ยชินแล้วเหรอ
ก็ทนได้ค่ะ
ทนได้
ไม่มันเป็นมานานยัง
เพิ่งเพิ่งเป็นตอนอยู่ที่นี่อะค่ะ
เพิ่งมาเป็นตอนอยู่ที่นี่เหรอ
ครั้งแรกเลยก็คือตอนทำให้ลูกแล้วคุณแม่วันพามาหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อให้ทานยาลมอะมันก็หาย
หายไปแล้ว
แล้วมันกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองก็คือเมื่อวันโกนวันพระอะค่ะ แล้วก็วันโกนวันพระลมจะขึ้นสวดมนต์ก็แทบจะไม่ได้
อางี้มอบตัวให้กับพระพุทธศาสนาไปเลย ง่ายดีไม่มีปัญหา
ได้ ได้
อ้าวท่านเทวดาต้องทำอะไรอีกนอกจากการบวชตลอดทั้งชีวิตแล้ว
ไม่ต้องปลงผมใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรท่านเอ๋ยภาวนาให้มากเลยนั่นแหละนะทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นแหละครับละวางหนากิเลสเอ๋ยนั่นแหละ
ไปพระนิพพานหรือเปล่าล่ะ
ลูกไม่กล้าอธิษฐานเจ้าค่ะ เพราะคนก็บอกว่าถ้าอธิษฐานแล้วว่า
ไม่เกี่ยวต้องการชอบป่ะอยากจะไปป่ะปรารถนาป่ะ
มารจะเยอะ อยากไปค่ะ แต่ว่าลูกอะ
ไปก็จบไปแค่นั้นเนี่ย
ลูกทำบาปมาเยอะไงคะหลวงพ่อ
ทำบาปไปเยอะก็ก็เรื่องส่วนบาปตอนนี้ก็
ผิดศีลน่ะ
ทำผิดศีลไว้เยอะครับ
อ่าก็เปลี่ยนตัวแล้วไงเปลี่ยนได้
ครับ
โอเค
ยังล่ะ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
เปลี่ยนก็โอเคก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ที่แล้วมาทำไปปัจจุบันก็
ได้ค่ะ
ค่อยๆทยอยใช้ไปแค่นี้
ได้ค่ะ
อ้าวไม่มีคำอะไรอีกแล้วใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมันภาวนาเลยนั่นแหละนะอยู่ที่ไหนก็ภาวนาได้ทุกครานั่นแหละนะคือสิ่งที่ถูกแล
ชุดแบบนี้ดูสง่าดีแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
ไม่ต้องโกนหัวก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำใจเลยเป็นพระนั่นแหละนะ
ได้ค่ะ
ทำใจให้มันสุขนั่นแหละคราระวังนะก็จะดีนั่นแหละเอ๋ย
ระวังไปก็ดีเองตามนี้
ค่ะ
ปล่อยวางระวัง
ชุดนี้แหละ ชุดนี้ชุดประจำตัวไปเลย
เจ้าค่ะ
สาธุ อยู่ก็ได้เป็นพระไปแล้ว
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นะเธอชื่ออะไรจ๊ะ
เสาวกุลเจ้าค่ะ
สาวกุลครับ
สาวกุลชื่อเล่นอะ
จ้ะอ๋อแหม่มเจ้าค่ะ
ชื่อแหม่มดีกว่า
โยมอ่ะสมัยหนึ่งอ่ะโยมเป็นคนแปลพวกงานต่างๆให้วัดพระธรรมกายเจ้าค่ะภาษาโยม
แปลเอกสารนะครับให้วัดธรรมกายครับ
พวกชื่องาน
แล้วตอนนี้เธอยังอยู่กับธรรมกายอยู่ป่ะ
ชื่องานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
เอ่อไม่ค่อยได้ไปแล้วเจ้าค่ะ
ด้วยเหตุผล
ด้วยเหตุผลที่มันเดินทางลำบาก
มันไกลเดินทางลำบากครับ
เดินทางลำบาก
แล้วก็ตอนหลังก็มีอะไรต่ออะไรขัดเยอะอะค่ะ
ผลประโยชน์
มีขัดผลประโยชน์กัน
ก็
ก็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 
ขัดแย้งหลายๆอย่างครับในภายในขัดแย้งภายในเอาง่ายขัดแย้งภายในเยอะ
ใน อ๋อเหรอ
ค่ะเหมือนกับโยมเอาลูกเข้าไปส่งแล้วก็เหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะลูกเขาคงมาจากสายนั้น
อ๋อ ลูกเธอไปฝังตัวอยู่ที่นั่นเลยเหรอ
เอ่อไม่ถึงกับฝังแล้วค่ะแต่ว่าเขาชอบ
เขาชอบเหรอ
ค่ะลูกสาว
เอาน้ำมนต์ไม่ให้เขากินนะ
ค่ะ
ธรรมกายมันไม่ใช่นั่นนะขอบอกมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ
ใช่
ค่ะ
ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ
ได้ แต่เขาไปเรียนหมออยู่อเมริกาเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าก็พยายามเนี่ยเพราะว่าที่เขาไม่เอาเธอเพราะว่าเธออาจจะมีบุญเธอเข้ากับเขาไม่ได้
ตอนนี้
ถ้าโยมไปทีไรโยมก็จะมีปัญหาทุกครั้งค่ะ
ไม่ได้เพราะว่ามันคว่ำเธอไม่ลงปกติมันจะคว่ำคนลงปั๊บคนมันจะเป็น
ใช่ จะกดอยู่ในนั่นเลย
คนมันจะกลายเป็นแบบว่าอะไรว่าเป็นโรบอทอ่ะ
โยมไม่โยมไม่เป็น
เออดีแล้วก็แสดงว่าเธอมีบุญ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาทำงาน <laughs> ช่วยเหลือศาสนา
ยินดีนะคะโยมแต่โยมอ่ะไม่กล้าเข้ามาก้าวก่ายรอให้เรียกเนาะค่ะ
อ่าไม่เป็นไรดีแล้วเมื่อวานนี้เราได้ translator แบบสุดยอดมันคุยเอง
สุดยอด หลวงพ่อนั่งงงอย่างเงี้ย
คุยเองถามเอง ตกลงเอง
มัน <laughs> เมื่อไหร่จะแปลกูฟังว่า
ไม่ยอมแปลเลย
คือถ้าคนไม่ได้เป็นล่ามอาชีพจะไม่รู้หน้าที่นี้เจ้าค่ะ
ไม่รู้เรื่องหรอกพอมันยาวเกินไปเขาก็สรุปไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
เขา
ขอโทษท่านเทวดาเดี๋ยวค่อยคุยกันอ่ะไปได้เลย
ค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
เดี๋ยวเธอไปรอตรงนี้ก็ได้ฉันจะได้คุยกับเธอ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าวท่านเทวดามาลายที่สองมาแล้ว